เอาละครับสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos GG ด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่ากิจกรรมเวลหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยทาง จี เอ็ม เขาให้ของจริงไหมนะครับก็ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแล้วเนาะพอผมเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบปั๊บผมก็ทักไปทางเพจผู้ดูแลของเอ่อเซิร์ฟ Last Chaos GG เลยนะว่าเขาจะแจกของจริงไหมเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมเนาะแล้วกิจกรรมมันจะหมดภายในวันที่ห้าสิงหาเนาะก็เลยเร่งเลเวลขึ้นมาให้ตัวเองเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเพื่อที่จะได้ของฟรีนะคือไอ้ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยชุดที่ผมใส่ก็คือผมใส่เซตเลเวลหนึ่งบวกสิบห้าทั้งตัวมาตลอดเลยนะมีแค่หัวนะที่เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดผมว่าจะมาทำหัวเลนะตอนแรกอะตอนนั้นก็จะเป็นชุดเวลหนึ่งบวกสิบห้ามาตลอดเลยนะจนผมเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบอะคิดดูดิผมใส่เซตเลเวลหนึ่งจนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบอะก็คือแบบผมกะจะไม่ทำชุดเลยผมจะมาเอาชุดเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบของกิจกรรมมาเลยอัดบัตรมาเลยอัดบัตรมาเลยทั้งที่แบบจะซื้อก็ได้เอาเงินจริงซื้อก็ได้ยกเซตอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ครับผมมันไม่สนุกเนาะแล้วก็อัดบัตรมาแบบเป็นพันสองพันขึ้นมาเลยเติมไปพันสองพันเลยอะเพื่อที่แบบจะมาเลเวลสนุกสนุกให้ทันกิจกรรมที่เขาจัดเนาะก็ช่วยๆทางเซิร์ฟเข้าไปนะครับจะได้เล่นไปด้วยกันไปนานๆเนาะก็สรุปว่าผมก็ทักเข้าไปเนาะหลังจากที่ผมเลเวลสามสิบปุ๊บผมก็ทักเข้าไปปั๊บเลยเนาะผมก็เขาก็ส่งของขวัญมาให้ทางรูปปั้นเวทมนต์เนาะแต่ว่าผมก็กดรับมาแล้วแหละนะก็สรุปสิ่งที่ได้เนาะสิ่งที่ได้ก็จะเป็นเป็นน้ำยารีบีแล้วก็แว่นทองเบิกเนตรทองคำเนาะแล้วก็ตัวอาวุธอาวุธแสงเลเวลหนึ่งเนาะเลเวลหนึ่งเองเหรอก็ให้สองนะเนี่ยแอบเสียดายอยู่นิดๆนะผมนึกว่าสองตอนแรกไม่เป็นไรแต่เขาเขาแจกก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็จะเป็นอาวุธเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสามเนาะแล้วก็จะเป็นเซตหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับว่าคุ้มค่าไหมที่แบบอดทนรอไม่ยอมทำเซตคือด้วยความที่แบบเราทำเซตก็ได้แต่เราไม่อยากทำไงลองใส่กันดูดีกว่าว่ามันเพิ่มเยอะแค่ไหนตอนนี้ปัจจุบันก็คือพลังป้องกันผมอะที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะจะลองใส่เซตนี้ดูจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ขึ้นเป็นโอ้โห สี่พันหนึ่งร้อย นะพลังป้องกันแบบเหลือๆนะครับผม สี่พันหนึ่งร้อย นะก็ขึ้นเยอะจัดเลยขนาดผมยังไม่ได้อัดมณีป้องกันหรือว่าอัดมณีพวกมณีธาตุป้องกันเข้าไปนะคงจะโคตรถึกอะตอนเนี้ยคงจะถึกแบบจัดๆเลยสรุปว่าเป็นของรางวัลที่เขาแจกจริงเนาะเขาแบบไม่ได้โกหกเนาะแต่ย้ำนะครับว่ามันจะหมดเขตภายในห้าสิงหาที่ถึงนี้ก็คือวันเนี้ยมันเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะที่วันวันที่ผมอัดคลิปอะก็คือมีเวลาอีกห้าวันด้วยความที่แบบผมเล่นหลายตัวด้วยผมก็เลยแบบอยากได้กลัวไม่ทันก็เลยอัดสักตัวให้มันทันเลยเพิ่งมาได้แหละจริงจริงๆเขาได้กันแบบเขาตันกันหมดแล้ว <laughs> ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองรีออฟกันดูสักหน่อยดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะรีขอรีตัวหัวก่อนขอรีตัวหัวก่อนเนาะเพื่อที่จะเอา stat เลมันนะครับ stat ดีเลเนาะเดี๋ยวจะได้ใช้แบบ skill คล่องๆหน่อย ก็มีโอกาสมาร้อยครั้งนะครับร้อยครั้งเนาะมีรีบีร้อยครั้งแล้วก็มีแว่นร้อยครั้งก็คือผมอยากจะลองรีให้ดูสักร้อยรอบว่ามันจะรียากหรือรีง่ายเนาะสำหรับการรีออฟของเซิร์ฟนี้นะครับ คือผมอยากจะรีเยอะกว่านี้แหละ M ผมไม่มี <laughs> ผมยังไม่ได้ไปซื้อ M กับเขาเลยโอเคครับเดี๋ยวลองรีดูเนาะลองรีดูสักร้อยครั้งว่าออฟเลจะออกไหมรีกันเล่นๆดูนะครับไม่ได้เปิดเลยมันจะรีแล้วเหรอฮัลโหล เดี๋ยวไม่อยากเสียร้อยอันนั้นไปนะ เดี๋ยวจะซื้ออันนี้มาเป็นร้อยหนึ่ง โอเคครับ อืม ท่านรีอยู่ไหนล่ะ หลงทาง โอเค เดี๋ยวลองรีกันดูสักร้อยรอบเนาะว่าจะออกไหม หัวเลจะออกไหม ไปแค่หนึ่งอันต่อครั้งก็พอแล้วนะครับ มันเปลือง ไม่ใช่อะไร มันเปลือง โอเค ลองมารีกันดูเล่นๆนะครับ เขียวนะ เขียวแต่ไม่เต็ม เขียวป้อง เหลืองหลบ เหลืองป้อง เหลืองป้องเต็ม เขียวเต็ม ยังไม่ดีพอนะครับ ยังไม่ดีพอ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อืม เป็น เป็นป้องเต็มเนาะ ยังไม่ดีพอนะครับ อันนี้เป็น อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ หลบเต็มเนาะ หลบหกแถวนะครับ ใช่ปะเนี่ย ห้าแถวดิ หลบน้ำเงินห้าแถวนี่ก็ถือว่าดีแล้วสำหรับคนที่แบบจะเอาไปใส่แบบ เออ แก้ขัดไปก่อนอะไรอย่างนี้ แต่ผมอยากได้ stat เนี้ยว่าเอาค่าหัวเลด้วย เอาค่าเลด้วย delay skill ด้วย เอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอยังไม่ดีพอ ยังยังจริงๆผมอยากได้หลบหกแถวไปเลย แต่ว่ามันยาก แต่กลัวมันออกป้องอะ ออกป้องเล เดี๋ยวลองดูร้อยชิ้นก่อน เรายังตัดสินไม่ได้ว่ามันรียากหรือรีง่ายเนาะ ส่วนมากมันแบบมันขึ้นอยู่ที่โอกาสด้วย ขึ้นอยู่ที่ดวงเราด้วย เปอร์เซ็นต์การออกหรือไม่ออก ยังไง ยังไง ห้าสิบแล้วนะ ห้อง ไม่ดีพอ ยาวไป อีกห้าสิบอันนะ ออกเถอะ เอ็มจะหมดแล้วนะ ไม่มี เอ็ม นะเนี่ย ปกติผมซื้อของก็แบบใช้เงินจริงซื้อเลยอะ ไม่ค่อยมี เอ็ม มารีของ เออ เอิม ออกหน่อย ออกหน่อย เล หัวเลออกหน่อย อืม ออกเลยอะ ได้แต่แบบเนี้ย ได้ป้องหกแถว ได้ป้องห้าแถวอะ อ่า รอบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่ารีไม่ยากนะ ลด delay skill ลง สี่สิบ นะครับ ถึงจะไม่ได้ตัวหลบหกแถว แต่ว่าเราได้ป้องมา ก็ไม่ต้องเอาหลบก็ได้นะ สำหรับผมถือว่ารีไม่ยากนะเซิร์ฟเนี่ย ได้ป้องเลมานะครับ ป้องเลสำหรับผมถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมแบบสายรักสงบเนาะ ไม่ได้ไป พี วี พี กับใคร ผมไม่ค่อยชอบเล่นลานนะ ไม่ชอบเล่นลาน เอาไปป้องดีกว่า ผมไปสู้กับ monster อย่างเดียวนะครับ โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียด หมดไปมากี่อันเนี่ย หมดไป เอ่อ เจ็ดสิบสอง อันนะครับผม หืม ดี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 นะ ก็ได้ละ ไปเลย ก็จะลด delay skill ลงไปเนาะ เหลือสี่ห้าวิเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินยา ลด delay อีกประมาณสักร้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่คอร์สตัวนี้ด้วย คอร์สที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ยเนี่ย มาลด delay อีกยี่สิบนะครับ skill แบบรัวๆ รัวจัดจัดตลาดนัดวันนี้ก็ไม่ได้ซบเซานะ เดี๋ยวเดินตลาดนัดนิดนึงดิ อะไรขายบ้าง ไม่คลิกร้านไม่ได้เกิดอะไรขึ้น กดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยว ร้านค้าไม่ได้ ดูมันคลิกร้านค้าไม่ได้ มันเป็นไร มันต้องออกเข้าใหม่ก่อนมั้ง ไม่เป็นไรครับ ไม่ดูก็ได้ เดี๋ยวไปซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงก่อนนะ อาหารน่าจะหมดกี่ชิ้นก็พอ อ่า ออกมาแล้วสิงโตผม โอเคครับ สำหรับรางวัลของกิจกรรม Level หนึ่งร้อยสามสิบ เพียงแค่เรา Level หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้ของกิจกรรมมาแบบง่ายๆเลยนะ ก็จะให้เซตเนี้ยมาเนี่ย ก็ธนูด้วย ธนูผมยังใส่ไม่ได้นะ ยังใส่ไม่ได้ แต่ผมก็ต้องถอดมณีอีกอะ เดี๋ยวค่อยทำโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมมารีวิวให้ว่าเออร้อยสามสิบเนี่ยทาง จี เอ็ม เขาแจกจริงไหมของดีไหมรียากแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะก็คือสรุปว่าเขาให้จริงเนาะเขาไม่ได้แบบจัดกิจกรรมหลอกเนาะเพื่อที่จะให้ผู้เล่นแบบเออได้ของแบบไว้ พี วี พี ช่วงเลเวลเนี่ยเลเวลร้อยสามสิบเนี่ยแล้วก็มันจะมีของรางวัลที่แบบอยู่ที่เลเวลร้อยแปดสิบห้าอีกรางวัลหนึ่งนะก็คือแบบได้รับ cash สองแสนนะครับสำหรับใครที่ไปถึงมันมีเวลากำหนดทุกกิจกรรมนะครับกิจกรรมเลเวลร้อยสามสิบได้ทุกเซตนี้มันจะหมดอีกห้าวันนะหมดวันที่ห้าสิงหานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ถึงหรือว่าใกล้ถึงแล้วก็รีบนิดนึงนะครับผมไม่งั้นเสียดายมากๆเลยเอาไว้ใส่เวลเอาไว้ใส่ พี วี พี ก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ได้อะไรมากก็มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าได้ของจริงเซิร์ฟนี้เขาของจริงนะครับเซิร์ฟนี้ผมก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะประมาณ สองถึงสามพัน แล้วนะเซิร์ฟอื่นผมก็ไม่ได้เติมหนักขนาดนี้เล่นสนุกจริงแบบมันเล่นมือด้วยแหละบางคนก็ macro บางคนก็แบบมี bot ส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเขายังไม่ได้เอา bot เข้ามานะทางเซิร์ฟนี้เขาก็แบบมีพิจารณาอยู่ว่าจะเอาเข้ามาดีไหมแต่การเอาเข้ามาก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ครับผมไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาลงคลิปอื่นๆให้ดูเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ